ร้านค้าต่างๆนะพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นผมพาพี่น้องมาก่อนมาเบิ่งก่อนนะ ว่าเพิ่นมีอย่างแน่ <coughs> ก็คือคล้ายๆกับงานแสดงสินค้าทั่วไปนี่ละคล้ายๆตลาดเฮานี่ละ เดี๋ยวพี่น้องเด้อผมจับอันนี้ก่อน <coughs> ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ร้านแว่นตาเนาะอันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นถุงถกถุงเท้าอันนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างน้อนี่
สวัสดีครับ
ครับผม
บูธสีตังครับผม
โอสีตังครบทุกบริการเพื่อ
เป็นแอปพลิเคชันดาวน์โหลด
เกี่ยวกับหยังครับนี่
เป็นแอปพลิเคชันขายยางค่ะยางพาราค่ะใช่
โอ้เป็นยางของสีตังโอสีตังเนาะ
ยางพารา
ใช่ค่ะ
โอ้
สามารถเข้ามาที่รับชมบูธได้
ขายยางเป็นแอปพลิเคชันเป็นแอปเลยโอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ใช่ค่ะ เข้ามาดูราคายางได้แล้วก็ขายยางกับโรงงานได้เลยหรือว่าจะมาเล่นกิจกรรมในภายในแอปแลกของรางวัลสะสมแต้มก็ได้ค่ะ
ดาวน์โหลดฟรีนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะสามารถเอาแต้มไปแลกบัตรเติมน้ำมันบัตรโลตัส
<coughs>
ต่างๆค่ะบัตรเติมเงินอะไรอย่างเงี้ย
กับการ
พร้อมมีโทรศัพท์ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ดาวน์โหลดฟรีนะครับแจกของพรีเมียมฟรี
ใช่ค่ะ
การซื้อการขายคู่มือนี่นอกเหนือจากเฮาออนไลน์แล้วเนาะ
มีโทรศัพท์ไหม
ค่ะ
ยางครับพี่น้องนะครับมีแอปในการซื้อขายยางเลยนะครับพี่น้อง
ดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ ดาวน์โหลดอะไรเป็นแอปพลิเคชันสำหรับดูราคายาง
นะครับของ เป็นบริษัทสีตังเนาะ
ใช่ค่ะ
ยางพาราครับ
คิดจะขายยางขาย
เรามีกิจกรรมในแอปด้วยอะไรเงี้ย
กับศรีตรังได้นะครับผม
ครับผมอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเนาะนะครับทางสีตังมันก็เกี่ยวกับในส่วนของยางพาราครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอกันนะครับผมอยู่ถึงวันที่2เลยนะครับผม
ครับผม ครับผมฮอดวันที่2เนาะนะครับก็สำหรับพี่น้องไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็เบิ่งรายละเอียดได้ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ในส่วนนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
นั่นแหละค่ะตามนั้นเลยค่ะเครื่องประดับเงินแท้และของมงคล
ของขวัญของที่ระลึกครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรถมาพี่น้องเดี๋ยวรีบรถซะก่อน <coughs> เพิ่นกำลังจัดตกแต่งกันครับ อันนี้เป็นมักซอกมักส้มนะพี่น้องเลยนี่ ป้าตัวเวียดแซ่บขนาดพี่น้องมักส้มมากกันม่วงพี่น้องมักสลีข้าวโพดได้เนี่ย อันนี้มักซีดาเนาะ มักซีดามักฝรั่งพี่น้องขอบคุณทางคุณถนอมศรีนะครับคุณพี่สุภชัยพี่หยกทองสุขนะครับแล้วก็ทางคุณพี่จากญี่ปุ่นนำผมกับพาพี่น้องเลาะบึงบรรยากาศครับขอบคุณหลายๆ <coughs> อันนี้เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรครับพี่น้องสินค้าพื้นเมือง คักเลยนะครับพี่น้องนี่ เพราะว่าจะเป็นผ้าถกผ้าถุงนะครับผ้าศกผ้าสิ้นกระปอกกระโปรงต่างๆนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนาะ สวยงามเลยครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับป้ายครับพี่น้อง ทางนี้เป็นป้ายเลยพี่น้องเลย ทำมาจากไม้ครับพี่น้อง <coughs> ทำเป็นป้ายร้านป้ายอย่างต่างๆได้เลยครับ หลา ทำป้ายครับ นะครับมีตัวเลขตัวหนังสือต่างๆครบเบิดเลยครับพี่น้องเนี่ยครับ ส่วนด้านนี้นะครับถ้ากูอยากกอกยากิเลยพี่น้องเลยสับปะรดสับปะรดนี่ถ้าโอเทียนคำแตงโมครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดทางด้วยกันครับพี่น้อง <coughs> ไปเอา <coughs> ไปทางพี่กันจักหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับพี่น้องเป็น โอ้งามอ่ะนี่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เป็นกรอบรูปต่างๆโอ้งามครับพี่น้องนี่ครับมีครบทุกอย่างเลยครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเนาะ
กรอบรูปไม้สักมาจากลำปางนะครับ
นะครับ
เป็นภาพวาดก็มีครับ
โอ้กรอบรูปแบบสามมิติเลยครับพี่น้องแบบนี้ แบบนี้ก็มีเลยพี่น้องคักขนาดเลย
ข้างหลังก็เป็นภาพวาดนะครับสวยๆนะครับ
โอ้มีภาพวอกภาพวาดอีกทางในเนาะ
เป็น
มาจากไสครับพี่นี่
จากลำปางครับ
ลำปางครับพี่น้องไม่ได้มาใกล้เลยพี่น้องผู้ มาจากทางเหนือผมได้พี่น้องเอ้นะครับ <coughs> อันนี้หนังกระติกครับพี่น้องเนี่ย รีการเลย
เลยไม้ดีไม้บีบมะนาว
อ๋อภาพสามมิตินี่สามมิตินี่ก็สวยเลยเนาะเขาเบิ่งอยู่มุมมึงเป็นมุมซ้อนไปนะพี่น้องนะครับ เนาะแปลก
ข้างหลังเป็นภาพวาดเรืองแสงยิ่งสวย
เพราะว่าเรื่องเสียงขออนุญาตเขาเบิ่งหน่อยเด้อ
ตามสบายนะครับ
<coughs> โอ้เพิ่นผลิตอยู่นี่เลยครับพี่น้องเพิ่นมาตกแต่งมาประดับอะไรตัวอยู่ตรงนี้ ภาพวาดเรื่องแสงสวยงามเลยนะครับพี่น้องนี่ <coughs> งามครับพี่น้อง โอ้นะครับ งามงามครับโอ้นี่สวยงามนะครับพี่น้องนี่ เป็นภาพนกยูงเป็นภาพ อะไรต่างๆเนาะเป็นภาพที่เป็นมงคล
งานวาดนะครับ
วาดบ่ครับนี่
ครับ
โอ้ เป็นภาพวาดครับพี่น้องแต่ว่า สามมิติครับพี่น้องมีสีมีอันนั้นด้วยเนาะงามครับพี่น้อง พี่น้องคืออย่าไปพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแล้วได้